สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งเนาะ คลิปนี้ก็จะมา เพิ่มเติมเนาะเพิ่มเติม เอ่อ ต่อจากคลิปที่แล้วแหละเราจะมาดูเอ่อเรื่องแฟนเพจอะไรประมาณเนี้ย เนาะ มีเพื่อนๆอะไรพวกเรา บอก อย่าหยุดทำว่างั้นเขาบอกว่าให้ทำออกมาเรื่อยๆทำออกมาบ่อยๆเขาบอกว่า ของ ของคุณทำแล้ว เขาบอกว่าไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนน่าจะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศเลยมั้งที่ดู ที่หาหวยลักษณะแบบนี้นะ ของผมเนี่ย เขาบอกว่าอย่าหยุดอย่าหยุดทำเหมือนงวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้วก็ ลองทำเอ่อ อย่างวินมอเตอร์ไซค์อะวินอะไรเนี่ยเขาบอกว่า ทำเถอะรีบทำเลยอ่าเขาบอกว่า หวังหวังผลได้ว่างั้นหวังผลได้ ของแฟนเพจนี่แหละ หวังผลได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะผมไม่รู้เหมือนกันนะ พวกเราต้องเข้าใจนะที่พามาดูนี่ไม่ใช่ว่าเขาใบหวยเขาบอกหวยเขาล็อกหวยอะไรนะ ไม่ใช่อ่าพวกพวกเราต้องเข้าใจตามผม ไม่ใช่ ที่พวกเรามาดูคือเรื่องบังเอิญ อ่ามันตัวเลขมันไปตรงบังเอิญกับกับเขาออกอ่า เวลาหวยออกแล้วมันบังเอิญมันตรงกัน พวกเราต้องเข้าใจอย่างนี้นะ โอเคเนาะ ที่ผมเลื่อนให้ดูเนี่ยพวกก็คือ นี่แหละของระหว่างระหว่างงวดคือหลังจากหวยออก หลังจากหวยออกแล้วก็มีมีโพสต์เยอะมากเลย มี กระหน่ำซัมเมอร์เลยของ ของงวดเนี้ยจากกลางเดือนมาถึงเนี่ยที่จะมาออกวันที่หนึ่งเนี่ย เห็นไหม ที่ผมเลื่อนมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหลังจากหวยออกนะ หลังจากหวยออกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมี มีโพสต์ มีโพสต์ขึ้นมาเห็นไหม เยอะมากเลยกระหน่ำซัมเมอร์น่าสนใจมากเลยมีตัวเลขมี อะไรแบบ น่าค้นหาเนาะ อย่างว่าแหละเลขเวลาเราซื้อก็ นอกจากซื้อลอตเตอรี่แล้วก็จะมีซื้อ สองตัวสามตัวเนาะมีให้เลือกแค่หน่อยเดียวเองแต่มีตัวเลขแต่ในนี้มันมีตัวเลขมาก เราจะเลือกยังไงเนาะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่า ก็หลักๆของเราก็ปกสลากปกสลากเหมือนเดิม จังหวัดนครนายกเนาะพวกเราก็รู้กันอยู่ว่านายกเนาะ คำว่านายก นายกก็คือคนที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเห็นไหมมีมีเลขดังไหมสองเก้าเก้าสอง เนาะก็สังเกตดูเขาเป็นทหารเนาะอันนี้มีสิบแปดลูกใช่ไหม สิบแปดอ่าเขาเป็นทหารก็ลองหารดูดิ เก้า สอง สิบแปด เก้า สอง สิบแปด เห็นไหมมีสิบแปดจริงๆมันอาจจะไม่อาจจะไม่มีหนึ่งแปดด้วยซ้ำไปใช่ไหมอาจจะเป็น เก้าสองเพราะเขาเป็นทหารทหารก็คือหารนั่นแหละ อันนี้ก็ไม่รู้นะผมก็พูดสอแสวงไปเฉยๆ นั่นแหละ เนาะแต่ตรงนี้ของเราก็พูดไปแล้วพูดไปแล้วอาจจะเป็น อันนี้ก็เป็นเจ็ดที่ที่เห็นเนี่ยนะแล้วก็เป็นเจ็ดห้าก็เป็นหนึ่งเก้าเจ็ดหรือห้าเก้าเจ็ดอะไรตรงนี้แต่ว่าเห็นหลักๆก็คือเก้าเจ็ดแต่ตรงนี้เป็นเจ็ดห้า อ่าห้าเจ็ดหรือว่าเป็นสี่ห้าห้าสี่แล้วตรงปนๆกันตรงนี้ประมาณนี้แหละ เนาะ หรืออ่า ที่บอกว่าไอ้ตรงนี้เป็นสิบแปดใช่ไหม สิบแปดเป็นก็เป็นหนึ่งแปดเนาะ แต่ตรงนี้มันเป็นเจ็ดเห็นไหมมันคล้ายๆลักษณะที่เป็นตัวคล้ายกับมะยงชิดกับมะปรางเห็นไหมหนึ่งกับเจ็ดเนี่ยมันจะอาจจะคล้ายๆกันอาจจะเป็นเหลี่ยมเป็นแปดเจ็ดเจ็ดแปดได้ไหม อันนี้ก็ไม่รู้อ่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ อ่า แฟนเพจอ่าแฟนเพจ เราลองมาไล่ดูก็ได้ลองไม่ได้ไล่ดูไอ้ตรงนี้เห็นไหมโพสต์แรกของเขาเห็นไหม ก็จะมีเหรียญอยู่นะแปดเหรียญมีเหรียญอยู่แปดเหรียญอันนี้ก็ไม่รู้เป็นตัวเลขได้หรือเปล่า มันจะเข้าแก๊ปกับเมื่อกี้ก็ปลุกสลากได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ่าก็มาตรงนี้มาตรงนี้เขาบอกว่า โพสต์นี้จำหน่ายสลาก จำหน่ายสลากเขาบอกว่าเช็คจุดจุดอะไรเห็นไหม พวกเราดูนะ พวกเราลองเช็คจุดดูนะ จุดขายสลากแปดสิบบาทเห็นไหม เห็นดูตรงนี้เห็นไหมเห็นเห็นตัวหนังสือในนี้ไหมที่เป็นใน Google Map อ่ะ อ่าสวนหลวงรเก้าเห็นไหมอ่ะมีเก้าเห็นไหม สะพานพระรามสองเห็นไหมเนี่ย รามาทูเนี่ยเห็นไหมภูมิพลทูรามาเห็นไหม ก็มีเก้ามีสองอีกแล้ว เห็นไหม ก็สำหรับคนที่ชอบเก้าสองเออก็ ก็น่าจะติดไม้ติดมือเนาะแล้วก็ประมาณนั้น ประมาณนั้นแต่แปดศูนย์ก็ แปดศูนย์ก็ อาจจะนะที่บอกว่าดูเป็นองศาหนึ่งร้อยแปดสิบนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันพวกเราดูไล่โพสต์ไปเรื่อยๆอ่ะก็มามี โพสต์งานโพสต์อะไรเห็นไหม สังเกตเห็นไหม ก็มีสองเก้าเห็นไหมในในในตัวอย่างตัวอย่างไอ้ ไอ้เนี่ยในรูปก็หน่อยเห็นไหม ชุดที่สองเก้าเห็นไหมสองเก้าก็ศูนย์แปดก็เมื่อกี้ สองโพสต์เมื่อกี้ที่ผ่านมาก็มารวมรวบอยู่ในนี้เห็นไหม อ่า อะไรมาอันนี้ก็เปลี่ยนหน้าปกอ่าเปลี่ยนหน้าปก แล้วก็มีเอ่อนี่แหละ เป็นคลิปไอ้ปลอมสลากอ่ะมันมันมีเห็นที่เป็นข่าวอยู่ใช่ไหมตัดกระดาษตัดตัวเลขไปแปะนะอันนั้นผิดกฎหมายผิดอะไรของเขาเนาะ ก็ให้ความรู้แล้วก็มีเล่นเกมมีเล่นเกมแล้วบอกว่ามีโลโก้ โลโก้ของกองสลากสำนักงานสลากเป็นตัวย่อนะ กี่จุดอะไรประมาณนี้นะ ได้รางวัลเป็นพัดลม ก็ ไอ้ตรงนี้ เขาบอกว่าโลโก้ถ้าโลโก้ก็ตรงนี้นะถ้าดูกลับข้างกับหัวนี่ก็เป็นศูนย์เจ็ดเก้าเลยนะถ้าดูตรงๆอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหม ศูนย์เจ็ดเก้านะพวกเราดูนะ อ่า มันจะศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้า ได้หรือเปล่าก็ เห็นไหมสงสัยอยู่เห็นไหมก็มีก็ยังสงสัย ก็มาไล่ดูเห็น เนี่ยไล่มาโพสต์มาอ่าโพสต์นี้ก็มีเป็นกฎหมาย บอกห้าม อ่าบอกเป็นห้าม ห้ามเห็นตรงปกสลากเนาะถ้าเรามันเป็นต้องดูมอม้านะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้าเห็นไหมอยู่ตรงปกปกสลากมีห้าหรือจะเป็นเลขหาม อ่าหามได้ไหมเลขหาม ก็ ดูดิก็ลักษณะเหมือนเหมือนไอ้โพสต์แรกอะเห็นไหม เนี่ยโพสต์ที่เป็นแบบเห็นไหมสองข้างเห็นไหมเหรียญน่ะไปอยู่สองข้าง ตรงกลางเนี่ยไม่มีก็เป็นลักษณะเหมือนหามมันแหละ ก็มีส่วนอาจจะมีส่วน อาจจะมีส่วนนี้เพราะว่ามีแต่ห้ามมีแต่ห้ามเลยห้ามก็หาม ห้าหาม อาจจะเป็นไปได้เนาะ ก็ต้องรอ โพสต์ปักหมุดนู่นแหละถ้าเขา จะ เหมือนอะไรอ่ะมีเคล็ดลับอะไรเหมือนที่เราจะจะเห็นได้อ่ะนะ ก็อย่างตรงนี้ก็เป็น เอ่อ พวกเราดูตรงนี้นะอ่าพวกเราตรงนี้เขาบอกว่าเป็นรักโลกพลังงานไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้าพวกเราเห็นนะนี่ไหมหลอดไฟไหม เห็นอะไรไหม โซล่าเซลล์ โซล่าเซลล์ จำคำผมพูดไหมนะ โซล่าเซลล์ อ่าอันนี้ก็กลายเป็นเลขดังไปแล้วนะ อ่า มาดูตรงนี้ โซล่าเซลล์ถ้าผมพูดคำว่า sell เฉยๆ พวกเราเข้าใจไหม sell ภาษาอังกฤษ sell คืออะไร อ่า sell คือขาย sell ก็คือขาย sell ก็คือขายอะไรคือขายนี่ผู้ขายขายก็ตรงนี้นี่เห็นไหม เจ็ดศูนย์ นี่ sell คือเจ็ดศูนย์ มันก็ไปตรงการเล่นเกมนั่นไงนั่นไงเห็นไหมเล่นเกมอ่ะ จะเล่นเกมยังไงดูโพสต์ต่อไป แล้วฝั่งนี้ทำไมไม่ดูใช่ไหมหลายคนก็งงอ่าดูเลื่อนมา อ่าก็จะมีนี่เห็นไหม เจตจำนงเจ็ดข้อเนี่ย เจ็ดข้อเดี๋ยวข้ามมาก่อน อันนี้ก็มีห้ามอีกแล้วมีห้ามอีกแล้ว อ่าทำไม ไอ ไม่ไม่ไม่ดูไอ้ฝั่งฝั่งผู้ซื้อไอ้ฝั่งผู้ซื้อเนาะ ทำไมไม่ดูเพราะตรงนี้เห็นบอกมันบอกว่าเห็นไหมมันห้าม คาสิโน คาสิโนเห็นไหม คา คาสิโนก็คือไม่ไม่เอาก็คือผิดกฎหมายก็คือ ฝั่งเนี้ยเห็นไหมที่เป็นในกลมๆอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ใช่เขาลองแบบ เหลี่ยมๆฟังไอ้เป็นตัวที่เป็นคำคำคล้ายอ่ะ พวกเรา ย้อนมาดูตรงนี้นะ นี่นะ เขื่อนขุนด่านเนี่ยเห็นไหม มันจะอยู่ใกล้ๆกันติดกับอะไรเขาเรียกอะไรเขื่อนวังตะไคร้ ตะไคร้ ไคร้ขายไคร้ ตะไคร้ ขาย เห็นไหม อ่าก็เลยคาสิโนเลยก็ได้ไม่ใช่ คาก็คือขานั่นแหละไม่ใช่ขานั่นแหละแต่มันคือ วังตะไคร้ตะไคร้ก็คือไคร้ขายอะไรประมาณเนี้ย อ่าศูนย์เจ็ดก็นี่ไง ตรงนี้มีโลโก้เนี่ยโลโก้นี่เห็นไหม โลโก้โซล่าเซล โซล่าซาโล รู้จักคำว่าโลไหมโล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 นี่ก็สองตัวนี้เห็นไหม L O นี่ก็คือโลก็คือศูนย์เจ็ดนั่นแหละเห็นไหมศูนย์เจ็ดก็เจ็ดศูนย์นั่นแหละโล โซล่าเซล โซล่าซาโลอันนี้ก่อนเห็นไหม โลกับเซลก็ศูนย์เจ็ด ก็ศูนย์เจ็ดอาจจะเป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ได้เลยอันตัวนี้นะ เห็นไหม เข้าใจใช่ไหม เนี่ย เจ็ด อ่า เจ็ด เนี่ยเห็นไหม เจ็ดศูนย์ อ่าเซลนี่คือเซลภาษาอังกฤษนะเซลเพราะเนี่ยเป็นลอตโต้ลอตโต้ก็ลอตลอตเตอรี่เนี่ยลอตโต้เนี่ยศูนย์เจ็ดเนี่ย ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนี่ยโลเนี่ยเซล โซล่าซาโล โซล่าเซล เข้าใจไหมเข้าใจไหม ที่ผมพูดเนี่ย เนี่ย ที่เขาให้เล่นเกมเนี่ยเห็นไหมโลโก้เนี่ยโลโก้เนี่ย G ไม่ต้องเอาเอา ถ้าถ้าตรงนี้ถ้าเมื่อกี้ถ้าโพสเมื่อกี้เนี่ยก็ L O ก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ใช่ไหม อ่าแล้วเจ็ดเก้าล่ะ แล้วเจ็ดเก้านี่ก็นี่ไง การนำส่งรายได้แผ่นดินเป็นอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งก็นี่ไงกระทรวง ของไอ้ไอ้ ไอ้ส่งกระทรวงการคลังอ่ะของกองสลากอ่ะเห็นไหม เก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ด อ่า เพราะว่าคราวก่อนนู้นนะที่เขาทำเป็นไอ้ไตรมาสก่อนนู้นนะที่เขาขึ้นในไอ้อย่างเงี้ยมันออกมันออก มันออกโต๊ดอ่าสามตัวเลยออกมันออกโต๊ดนะที่ใครเคยดูคลิปผมอะก็ น่าจะจำได้แต่ตรงนี้ก็ เก้าเก้าเจ็ด ก็มาเข้ากับไปตรงกับไอ ในส่วนของ ไอ้ตรงนี้ไงมันเข้ากันนี่ไงนี่ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าถ้าพวกเราเลือกเอาสองตัวก็เก้าเจ็ด ก็เก้าเจ็ด อ่าถ้าพวกเราเลือกสองตัวนะก็เก้าเจ็ด ก็ กับโลโก้นี่ไง ศูนย์เจ็ดเก้าถ้าเรา รวบสองตัวฝั่งเนี้ยกลับหัวนะเราลองกลับหัวดูดิ อ่าลอง มีสักรูปไหมเดี๋ยวผม ลอง เซฟดูก่อน อ่ะลองเซฟดูอ่ะดูเห็นไหม กลับหัวให้ดูนะ เห็นไหม เห็นไหมศูนย์เจ็ดเก้าลักษณะเหมือนเลขเก้านะศูนย์เจ็ดเก้า แต่ศูนย์ ศูนย์เจ็ดนี่ชัดนะเก้าก็มันก็ยังไงมันก็เป็นศูนย์เจ็ดเก้าแหละเห็นไหมมันก็วนกันอยู่ นะ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้อ่าลองไล่เลื่อนขึ้นมานี่ ตรงนี้ถ้าเป็นเจ็ดเก้า อ่า เนี่ยเห็นไหมมีแต่ห้าม มีแต่ห้าม อ่าเรื่องกฎหมายเขาแหละมีแต่ห้าม อ่า ก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้เนาะก็ได้ เนื้อเนื้ออยู่ประมาณหนึ่งก็ประมาณว่ามีอะไรนะ อ่าลองลองทวนก่อนจะมี จะมีเอ่อมีเหรียญเนาะที่มีมีมี มีแปดเนาะไอตอนนั้นอะแล้วก็มีการห้ามใช่ไหมมีหามมีห้ามแล้วก็มี ศูนย์เจ็ด แล้วก็ เจ็ดเก้าเนาะ อ่าศูนย์เจ็ดเก้า เนาะ ก็เนี่ยเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดตรงนี้เก้าเจ็ดไม่ใช่เจ็ดเก้าตรงนี้เก้าเจ็ด อ่าตรงนี้ก็เป็น เอ่อ เจ็ดศูนย์ อ่าเจ็ดศูนย์เนาะเจ็ดศูนย์ตามนี้เจ็ดศูนย์ตาม ตามนี้นะเจ็ดศูนย์ตามนี้ เข้าใจเนาะ ผู้ขาย คือเซลล์ อ่าผู้ขายคือเซลล์ โซล่าเซลล์ อ่าเห็นไหม โซล่าโซล่าเซลล์ ก็คือเซลล์เซลล์ก็คือขาย โซล่าซาโลอ่าเข้าใจไหม โลคือ L O โลเนี่ย L O โลเนี่ยโซล่าซาโลเนี่ย L O โล ก็ศูนย์เจ็ดนั่นแหละ อ่าโอเคเนาะ แล้วเนี่ยเห็นไหม มีเจ็ดแล้วก็มี อะไร อยู่ในนี้แหละพวกเราเห็นก็มีอะไรแต่เป็นกลมๆเห็นไหม ก็มีแต่กลมๆเลยฉากหลังอะเห็นไหมก็มีกลมๆอ่ะลักษณะเหมือนกลมๆเห็นไหม เขาโพสต์เห็นไหมลักษณะเห็นไหมฉากก็เป็นกลมๆเลย ก็ประมาณนี้อ่าคลิปนี้ ประมาณนี้ ก็อีกน่าจะประมาณ เอ่อ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยยี่ ยี่แปดยี่เจ็ดยี่แปดก็นู่นแหละวันที่ สิ้นเดือนน่ะน่าจะวันที่สามสิบเอ็ดนู่นแหละน่าจะมีโพสต์ปักหมุดแล้วก็มาลองดูกันอีกรอบหนึ่ง เผื่อจะมีอะไรดีๆเนาะ ไม่งงนะไม่งงดู พวกเราดู วนดู ให้เข้าใจนะวนดูรอบสองรอบก็ได้ อ่า เผื่อจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเนาะ โอเคไหม อันนี้ก็ถ้าดูตามรูปพวกเราก็เข้าใจอยู่แล้วแต่เมื่อกี้มันก็มีวน มีวนมีเวียนมาที่มาเกี่ยวมาคล้องอยู่ตรงนี้เนาะ ใช่ไหม ไอ้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็มีศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดเนาะแล้วก็มีเก้าสองใช่ไหมที่เกี่ยวกับคำว่านายกนะที่เกี่ยวคำว่านายกอ่ะ นั่นแหละเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยเออ เป็นสิบแปด สิบแปดลูกก็จริงก็สิบแปดก็ ก็นายกอ่ะเขาเป็นทหารใช่ไหมแต่ว่าเขาเขาไอ้นี่ไปแล้ว เนาะนายกอ่ะเขาไอ้ เขาเรียกอะไร ไอ้ศาลให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อ่ะอ่า เนาะเรื่องการเมืองเราไม่พูดแล้วกัน ก็ พูดเรื่องหวย ก็หวังว่าพวกเราจะเข้าใจ ทั้งคนเก่าคนใหม่ก็วนดูได้ รอบสองรอบสามรอบดูให้เข้าใจเนาะ ก็ โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ